บุตรจำรูนกันต่อครับพี่น้อง
โบราณเขาว่ากันเอาไว้ แข่งเรือแข่งพายเขาว่าแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย มันแข่งกันไม่ได้จริงๆว่าไหมล่ะ ใครจะไปคาดคิด ว่าคนอย่างฉันรัชนี ที่เคยเป็นรองดารามาโดยตลอด แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว ดูสิ นางดารา ไปมีผัวม้าอยู่ท้ายตลาด คุณพระชีวิตแบบว่า ดูดีมากอ่ะ จะคิดอะไรมากใช่ไหมทีนี้ฉันก็นอนเต็มหลังนั่งเต็มตัว ดึกมากแล้วนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะไม่สวย จ๋าใครเรียกจ๊ะ
ของเรานี่ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับ นางเอกน้องบูและน้องดวงจรัสบุตรจำรูนนะครับ ขอบคุณนะครับ
อุ้ย
นี่
คุณพระสะดุดกระโปรงตัวเองซะแล้ว
เขาเรียกคนซุ่มซ่ามครับ
เป็นอย่างนี้ประจำจ้ะ
ในขณะที่ รัชนีครับกำลังพักผ่อนหลับนอนอยู่นะครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับ ย้อนกลับมาทางด้าน ปิ่นแก้วนะครับตอนนี้ เขาไม่ได้อยู่ในรูปของแก้วหน้าม้า เขาอยู่ในรูปชายรูปรอนะครับ รางวัลครับทางด้านฝั่งพิพาทนี่ของใครครับดูด้วยน้องปูลืมตานิดนึงครับเขาให้รางวัลบ้างครับ
สาย ลม
ข้างหลังไม่ต้องมาให้เลยนะเขาไม่มอง
พั ด ผ่าน หนาว สถานสวงเย็น จะมีใคร ใน เป็น
เอาตังร่วงแล้วเดินโอ้โห
เช่น
ไม่ได้บอกแล้ว
อก เรา
อย่าลืมครับพี่น้อง 17 พฤษภาคมนะครับชมการแสดงลิเก ที่เมืองทองอิมแพคเมืองทองนะครับ และก็มีคอนเสิร์ตของแอดคาราบาว ก๊อตจักรพันธ์ครับ ได้รับคูปองนะครับได้รถได้ทอง
หนาว วลม ห่มผ้า หนาวฟ้า อิงไฟ ถ้า หนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบสามไว้เอ่ยแม่ยอดชู
หลงเล่นนอนหลับคนย่องเข้ามาในบ้านไม่รู้ตัวก็เรียกว่าใช้ได้เลยครับ สาธุขอให้ย่องมาลักเอาตังค์ไปเลย
คอยเปิดประตู ดูข้างใน คอยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจเอ่ย ดังใจหวัง
ตอนนี้ขโมยหอมแก้มซะเลยครับ
ราชินี
ตายแล้ว
หันมาเห็นครับ
นี่ท่านเป็นใคร กล้าเข้ามาในตำหนัก ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
ข้าพเจ้าเอง เป็นราชโอรสต่างเมือง
ราชโอรสต่างเมือง แล้วเข้ามาที่นี่ มันต้องมีความหมาย เราทั้งสองคนไม่เคยเจอกัน ทำแบบนี้ หมายความว่ายังไง
เรานี้ ได้พบน้องนาง เมื่อครั้งที่ไปมอบชัยทาน ได้เกิดความรัก ปรารถนา อยากจะได้เจ้านั้นมาเป็นคู่ครอง หากแม้ว่าพี่ จะเร่งไปทูลขอต่อพระบิดา ให้นำขันหมากเอก มาสู่ขอน้องนางณที่เมืองแห่งนี้ พี่นี้ก็คงอดใจไม่ไหว เพราะว่าความรัก มันล้นอยู่เต็มอกของพี่ พี่จึงจำเป็น ที่จะต้องทำตามที่ใจของพี่ต้องการ พี่นั้น จึงได้นั่งเรือเหาะ จอดไว้อยู่ตรงที่หน้าต่าง
เรือเหาะ
เพื่อที่จะได้มาพบหน้าน้องเจ้า เพียงเท่านี้ ใจของพี่น่ะ ก็มีความสุขมากแล้วแต่ถ้าหากว่าการกระทำของพี่นี้ มันทำให้น้องนาง รู้สึก ไม่ชอบ หรือว่าไม่ถูกใจ พี่นี้ก็จะไม่อยู่ รบกวนน้องเจ้า เพราะการกระทำของพี่นี้มันบ้าบินเกินไป หากแม้ว่าน้องไม่ชอบใจ ตัวพี่ ก็จะรีบไปทันที
ช้าก่อน องค์ราชบุตร จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ มาทั้งที จะให้เสียเที่ยวได้ยังไงล่ะ ราชบุตรซะด้วย
เป็นแก้วเห็นลายในความรัก คงสะใจนัก คืนนี้
หล่ออะ
แก้แค้นให้ถนัด กับราชนี
รีบไปไหนล่ะจ๊ะ
เธอคง ไม่หนี แล้วนั้น ค่อยๆลองรูปจูบเรือนร่าง
นี่ ทำอะไรแบบนี้เล่า
ค่อยๆลองลูบจูบเรือนร่าง เริ่ม
หอมใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เปรี้ยวขึ้นเยอะเลยนะ
แต่งตัวเหรอ
กลิ่น
สอนรามอ่ะ
สีส้มไงส้มมันก็ต้องเปรี้ยวใช่ไหม
จริงเหรอจ๊ะ
เริ่มเห็นนางอ่อนแรง ดูเธอไม่หวาดระแวงท่าทา เธอแกร่ง กา กัน
พ่อรูปงาม ร่างสง่า อย่ามัวอยู่ช้า เฉยชัย จะรอเวลา
จะบีบหัวนมไม่พอ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
ดีแล้วล่ะ
จะรอเวลา ช้า ทำอะไร มาเถอะ เป้าหมายมุ่งมั่น มานั่ง ตรงนี้
ตรงไหนจ๊ะ
ที่เตียงน้องเดี๋ยวจะสนอง นำเสนอ พิสูจน์ของจริง วันนี้นะจ๊ะ อย่ามัวแต่เซอ ยืนสั่น
ใครสั่น
เป็นไรอ่ะ
พี่ยังไม่ได้สั่นเลยนะ พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรจ๊ะ
ก็เห็นสั่นอยู่เนี่ยไม่สั่นได้ไงล่ะ นั่งก่อนสิจ๊ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เห็น น้ำใจกล้า พูดจาไม่กลัว จึงได้ เป็นผัว เมียกัน
และตอนนี้ทั้งสองครับ ก็ได้เหลือเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว
พระทูลกระหม่อม ทำแบบนี้แล้ว อย่าคิดทิ้งหม่อมฉันนะเบคะ ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่เคยต้องมือชายใด มีพระองค์เป็นเพียงพระองค์แรก ต้องรักหม่อมฉันเพียงแค่คนเดียว
พี่นี้ให้นามว่าพระปิ่นแก้ว เป็นพระราชโอรส แห่งมิถิลานคร สายเลือด ของพระบิดาปิ่นทอง พร้อมพระมารดา มณีรัตนา น้องราชนีไม่ต้องเป็นห่วง การกระทำในครั้งนี้ พี่ปิ่นแก้วจะรีบไปนำขันหมากเอก มาสู่ขอเจ้าแต่งงานโดยเร็ววัน
พูดจริงๆนะเพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ในยามนี้ พี่ปิ่นแก้ว คงจะต้องขอตัวน้องเจ้า เพื่อไปเข้าเฝ้าต่อพระบิดา แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าในวันนี้ ไม่เกินยามสอง พี่ปิ่นแก้วคนนี้ จะรีบกลับ มาหาน้องราชนีโดยเร็ว
จริงๆนะเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันจะรอเจ้าพี่นะ แค่ยามสองเท่านั้นอย่าผิดสัญญานะรู้ไหม
สิ่งที่พี่จะให้น้องหญิงได้เก็บเอาไว้ นั่นก็คือผ้าสองพระพักตร์ผืนนี้
สวยจังเลยเพคะ
พี่ ได้พกผ้าสองพระพักตร์ผืนนี้ติดตัวพี่อยู่ตลอดเวลา พี่ปิ่นแก้ว ขอมอบให้กับเจ้า ได้เก็บเอาไว้ เพื่อเป็นสัญญารักของเราทั้งสองคน
ขอบพระทัยเพคะเจ้าพี่
รักษาไว้ดีๆนะราชนี พี่จะรีบไปขึ้นเรือเหาะ ตรงพระแก เพื่อที่ไปเข้าเฝ้าพระบิดาพระปิ่นทอง จำไว้ ไม่เกินยามสอง พี่จะรีบกลับมาหาเจ้า
ผมฉันจะรอเจ้าพี่นะเพคะ แค่ยามสองเท่านั้นนะ
จ้าราชนี
นี่แหละครับ
รีบกลับมานะ
พี่จะรีบกลับมา ขอน้องจงรอพี่
เพคะเจ้าพี่
เป็นที่มาของแก้วหน้าม้าภาค
เก็บรักษาไว้ให้ดีนะ
3ตอนต่อผ้าของรัชนี
โชคดีนะเพคะ
พี่ไปก่อนนะราชนี
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ เธอจะรู้หรือไม่ครับว่าเป็นแผนการของแก้วหน้าม้า
ตายแล้ว รัชนี ดวงจะดีอะไรขนาดนี้เนี่ย นั่งอยู่ในห้องดีๆดูสิเนี่ย มีผัวซะงั้น ตายแล้ว น่าสมเพชดารา ทำดีมาตั้งนานสุดท้ายก็ได้ผัวม้าอยู่ท้ายตลาด สมน้ำหน้า นี่คืนนี้เจ้าพี่บอกว่าจะมาหา ภายในเวลายามสอง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยไปดูเวลาก่อนสิกี่โมงแล้วนะ6 โมงเย็น ทำไมเร็วนักล่ะ แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บก็6 โมงเย็นแล้วจ้ะ ทำอะไรดีนะ เป็นผู้หญิงยิงเรือ จะสกปรกได้ยังไงจริงไหม ต้องทำความสะอาดซะหน่อย เรียกแม่นางข้าหลวงดีกว่าแม่นางข้า ไม่ได้สิรัชนี
เหมือนนึกเหมือนคิดอะไรได้ครับ
เรียกแม่นางข้าหลวง มันก็รู้หมดว่าเรามีผัวแล้ว ทำเองก็ได้ไม่ต้องสนใจเลย
นี่ครับ
ปัดตรงนี้หน่อยปัดตรงนี้อีกนิด สะบัดนิดนิด เจ้าพี่ก็นอน ตรงนี้นะหม่อมฉันก็นอนตรงนี้ ได้กอดสอนรามทั้งคืนสุขใจละทีนี้
นี่เรื่องนี้น้องมูเป็นเยอะครับ
แค่ในการแสดงจ้ะ แหมเจ้าพี่ทำไมช่างหอมอย่างนี้ล่ะ น่ารัก สวยหรือยังเนี่ยรัชนีดูตัวเองหน่อยสิ ผมล่ะผมเป๊ะแล้วขนตาเด้งเวอร์ อุ้ยน่ารักอ่ะ ไม่ได้ละ ไปเปิดหน้าต่างดีกว่าเผื่อเจ้าพี่จะมาจะได้รู้เปิดหน้าต่างก่อนนะจ๊ะ มองซ้ายมองขวา ยังไม่มา ไม่เป็นไร ดูเวลาสิกี่โมงแล้วจ๊ะเนี่ย 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ทำไมยังไม่มาอีกวะ4 ทุ่ม ทำอะไรดีล่ะที่นี่ ใจเย็นๆสิรัชนี ของดีเขาก็ต้องรอกันหน่อยจริงไหมล่ะ เห็นหมอนนึกขึ้นได้ เราต้องฝึกท่านอนเวลาเจ้าพี่มาเห็นท่านอนที่แบบเซ็กซี่ใช่ไหมล่ะ ต้องฝึกท่านอนสักหน่อยแล้วนอนท่าไหนดีล่ะท่านี้ดีไหม อุ้ยไม่ได้อ่ะท่านี้ไม่ดีเลยท่าไหนดีท่านี้ อุ้ย ท่านี้ก็ไม่ดีท่าไหนดีล่ะท่านี้ไหม แล้วพอเจ้าพี่มาก็แบบแบงค์จ๋ามามา กรีดอะไรกันแล้วเขินนะ พอแล้วหอมปากหอมคอไปดูเวลาสิเท่าไหร่แล้วเจ้าพี่บอกฉันรอนานมากเลย อยากสอง เจ้าพี่ พูดกันหมด
นี่ครับตอนนี้พระปิ่นแก้วไม่ได้มา
ทำไมเจ้าพี่ถึงไม่มา
ดังที่ได้บอกไว้ครับ สร้างความเสียใจกับเธอครับพี่น้อง
ที่มันยามสองแล้วนะ ทำไมเจ้าพี่ถึงไม่มา ทำไม ใคร กักขังพ่อกู อีนางเล็กๆมึงอยู่ไหน มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ กูบอกให้ออกมาเลยนะ
ดู
เจ้าพี่
เรียกเช้าเลยสงสัยจะมีเรื่องแน่เลยรีบไปรีบไปรีบไป
เพคะ
มาแล้วเพคะมาแล้วเพคะ มาแล้วเพคะองค์หญิง
มาแล้วเพคะ มีอะไรไปเข้าหญิงเรียกบอกฉันแต่เช้าเลยไหมคะ อีตัวนี้ ผัวกูอยู่ไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าผัวกูอยู่ไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ ผัวองค์หญิงมีผัวตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นั่นน่ะสิวะนอนกันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ผัวกู ผัวที่ไหนวะ พระปิ่นแก้ว เขามาทางเรือ ใช่ เขามาทางเรือ เรืออะไรวะ เรือมาจอดที่หน้าต่าง เรือมาจอดที่หน้าต่าง เฮ้ยมึงบอกกูทีเรือมันมาทางน้ำไม่ใช่เหรอวะ มันจะมาทางหน้าต่างได้ไงวะ เรืออะไรวะน้า พวกมึงซุบซิบอะไรกัน เปล่าเลยคะไม่มีอะไรเลยคะ นี่พวกมึงนินทากูใช่ไหม เปล่าไม่ได้นินทา เรือมันจอดที่หน้าต่างไงอีโง่ เป็นข้าเรือ พวกมึงกินยาแทนข้าวมาดิฮะ พวกกูอยู่ไหน
เอาแล้วครับ
บอกกูมาพวกกูอยู่ไหนถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกกู
ตอนนี้
กูจะตบพวกมึงให้ตายคามือกูไปเลย บอกกูมา
เอาแล้วครับ
ผัวกูอยู่ไหน
นางเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้
พระปิ่นแก้วพระปิ่นแก้วผัวกูอยู่ไหนอีตัวนี้มึงผัวกูมาใช่ไหม ไปกูมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะว่าผัวกูอยู่ไหน บอกกูมาว่าผัวกูอยู่ไหน มึงไม่บอกกูใช่ไหม มันเป็นแก้ว มันเป็นแก้วผัวกู มึงอยู่นี่นะเดี๋ยวกูไปตามองค์ท่านมาก่อนเป็นเรื่องแน่เลยกูไปเลยเหรอ บอกกูมา ว่าพระปิ่นแก้วอยู่ไหน บอกกูมานะอีตัวนี้มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ ไม่มีมันเอาจริงไม่ใช่
ต้องไปตามพระองค์ชัยสิทธิ์ออกมาครับ
เกิดอะไรขึ้น มีอะไรอะโวยวายเลยลูก
ตายแล้ว ปวดหัวไปหมดเลย
ราชินี
ไปไหน ราชนี
มองเห็นสภาพของพระราชธิดาวัน
อาปิ่นแก้วมาแล้วเพคะ อะไรกันเนี่ยลูก มันคือกระบอกของเมีย
หนู
อ้าว ไม่คิดถึงจ้ะพี่
พ่อเป็นขันทีลูก เดี๋ยว อะไรลูกเดี๋ยวก่อน
เป็นแก้ว
ราชินี เป็นอะไรลูก
ผมฉันคิดถึงจ้ะพี่คิด อะไรเนี่ยมีอะไรลูกราชนี บอกแม่สิลูกไหนฮะ นี่มึงเป็นใคร อ้าวอีแก มึงแย่งผัวกูใช่ไหมมึงแย่งผัวกูใช่ไหมแม่ลูกแม่ลูกแม่
ก่อนลูก
แม่ แม่เองลูกแม่เรามึงเป็นแม่เราใช่ไหม
ไม่เล่าแล้วนะเลิกตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ลูกไม่ใช่คือว่าแม่เองลูกชื่อวัน
เธอ แล้ว
รัชนี
นาไงลูก
นี่พ่อกับแม่เองลูก
เสด็จพ่อ
ตั้งสติสิลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ช่วยลูกด้วยไหมคะ
หญิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อ
ไหนเล่าให้แม่ฟังสิลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ช่วยลูกด้วย เมื่อคืนนี้ มีผู้ชายเข้ามาหาลูกถึงในตำหนัก เขาบอกว่าเขารักลูก เขาพูดหวานล้อมลูก จนลูกหลงรักเขา จนยอมมอบกายมอบใจให้กับเขา
รัชนี
แต่เขาก็บอกกับลูก ว่าคืนนี้ยามสอง เขาจะกลับมา แต่เขาก็ไม่มา เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเสด็จแม่
รัชนี
ใครกักตัวเขาไว้
ฟังพ่อลูก
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆลูก
ตั้งสตินะลูกนะ แล้วมองหน้าพ่อ โบราณว่า กินมาก ก็ฝันมากนะลูกนะ
ใช่ลูกไม่ใช่ มันไม่ใช่ความฝัน ผมฉันพูดเป็นเมียทำไมผมฉันจะไม่รู้ ถ้าผมฉันฝัน จะมีผ้าสมพักผืนนี้ได้ยังไงล่ะแม่คะ
ผ้าชิ้นนี้เหรอลูก
เขาให้กับโลกไว้ เพื่อเป็นสัญญาความรักของเราสองคน เสด็จพ่อ เสด็จพ่อต้องจัดการให้ผมฉัน
เอาเถอะลูก เลิกฟูมฟายนะลูกนะ
โอ้
ไปพักผ่อน ไป
เพคะเสด็จพี่
วันลา
แม่เลยลูกนะ
พาลูกเข้าตำหนักไปก่อนสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
ไม่ต้องกลัวหรอก
พูดจริงๆนะเพคะ
เสด็จพ่อจัดการให้แน่นอนลูกไปเถอะลูก
เสด็จแม่พูดจริงๆนะ
จริงๆสิลูกไปลูกไปเร็ว
เกิดอะไรขึ้น ผ้าสมพระพักตร์ ผืนนี้ เป็นผ้าที่ถูกฉีกขาด แสดงว่าต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง ฉันจะทำอย่างไรดี คิดไม่ออก เดี๋ยวจะลองเรียกไอ้เสวตฉัตรมาถามทีเสวตฉัตร เสวตฉัตรเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
โอ้เรียกปุ๊บมาปั๊บ
อ้าว
นี่แสดงว่าเจ้ารอออกตลอด
อยากออกตลอด
นี่เสวตฉัตร
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ข้าคิดไม่ออก
อ้าว
บอกไม่ถูก ปัจนี้ลูกสาวข้ารัชนี
เจ้าค่ะ
เธอได้พร่ำเพ้อถึงผู้ชายคนหนึ่งที่มีรูปโฉมงดงาม
อ๋อ หรือว่าจะเป็นเรา
ไม่ใช่
ผมฉันรูปโฉมงดงามเหลือเกิน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ความฝันก็ไม่เชิง กับมีผ้าผืนนี้ ติดอยู่ในมือรัชนี